สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับ ว้าว กับลูกแดนครับพี่น้องครับ จะไปรำถวาย มาดูว่ามีใครไปมั่งรำถวาย เข้าข้างในลงพ่อ
อาจารย์ยืนตรงไหนครับ
เอาชุดเพชรเข้าข้างใน
ครับผม
ชุดเพชรเข้าข้างใน
ชุดเพชรเข้าข้างในลูกชุดเพชรหมอลำเข้าข้างในลูก ถอดเกิบมาลูกถอดเกิบมา
ถอดรองเท้าด้วย
เกือบซิปอยู่ครับ ชุดเพชรหมอลำผู้หญิงผู้ชายขึ้นข้างบนเลย ครูมาจัดบล็อกให้หน่อยครูมาจัดบล็อกให้หน่อย ถอดเกิบด้วยนะถอดเกิบด้วย ครูมาจัดบล็อกข้างในให้ด้วย ขึ้นมาลูกขึ้นมา
ศิลปินขึ้นในเลย
ชุดเพชรขึ้นข้างบนลูก
เราทดสอบ เดี๋ยวศิลปินลองเรียงแถวหน้ากระดาน หน้ากระดานหันหน้าให้
แดนเซอร์ยืนตรงนี้ได้ไหมครับ
โอเค
อ๋อมันชันเนาะ
แดนเซอร์กระจายแถวเลย
เดินกระจายแถวข้างล่างเลยลูก
ทดสอบสามเอาขึ้นอีก ใช่เอาขึ้นอีก เรียงแถวหน้ากระดานกัน
ถอดรองเท้าเนี่ยถอดรองเท้ายัง เบาๆเบาๆ
เดี๋ยวเชิญศิลปิน ฮะ เอามือกลอง โอเคนะก็ ที่อยู่ด้านหน้าทุกคนเป็นหลวงพ่อสมหวัง
หลวงพ่อสมหวัง
ส่วน องค์นี้เป็นหลวงพ่อนาคปก พันปีนะเป็นองค์จำลององค์จริงจะอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนั้นเป็นรอยพระพุทธบาท รอยเท้าของพระพุทธเจ้าจำลอง องค์นี้คือรูปเหมือนหลวงปู่เครื่อง เดี๋ยวก็ ศิลปินเรา อธิษฐานจิตแล้วก็ปิดทอง หลวงพ่อ นาคปกจำลองเสร็จแล้วก็ค่อย รำถวาย ก็รำถวาย
โชค ป้า อธิษฐาน ขอพระมาหลวงพ่อทีหลวงพ่อเทียนสุวรรณโท เทพเจ้าเก้าพระองค์พ่อสมหวังนะคะจงดลบันดาลให้พี่น้องชมการแสดงหลายๆนะคะ 400,000เด้อพ่อเด้อซอยลูกซอยหลานเด้อวันนี้วันที่15หลายๆยังพ่อยังปู่ยังครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางเปิด ให้
เข้าฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลยมานี่ ซ้ายขวาขององค์หลวงพ่อเลย
ปิดทองครับพี่น้องครับ
ส่วนหนึ่งไปจบไหน
ต่อแถวด้วยก็ได้ มาฝั่งนี้เลย จะได้เร็วขึ้น ก็ถือว่าเป็นทีมงาน
จะได้ที่ ครับ
ทีมที่3สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับค่ำคืนแรกเป็นปฐมบันเทิงศิลป์ ค่ำคืนที่2เมื่อคืนเป็นเสียงอีสาน และค่ำคืนที่3นี้เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีแรก ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ มาที่วัดสักกำแพงใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีปราสาทหินโบราณ มีพระพุทธรูป โบราณ นะครับ มี พระเถระเกจิอาจารย์ ชื่อดัง นะครับที่นี่ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกท่านขอพร ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จทุกประการ ดังใจปรารถนา องค์ที่เรากำลังปิดทองนี้คือองค์หลวงพ่อนาคปกจำลอง ครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วเดี๋ยวจะได้พากล่าวสักการะ พอสักการะเสร็จแล้วก็จะได้ ลำถวายเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งถือขันหมากเบงให้หน่อย ขันข้างหน้า
พี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นรำถวายครับในคลิปหน้าฝากกดติดตามครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
จะได้ ทีมงานศิลปิน